มาค่ะพี่น้อง เอาแล้วล่าสุดนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่ได้มีการใส่ชุดนี้ขึ้นทำการแสดงในมื้อคืนที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง สืบเนื่องมาจากในมื้อวานนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะ ทางด้านบอสโจ ยมนินทร์จัดหนักจัดเต็มค่ะพี่น้อง ได้มีการนี่ล่ะนะคะ ได้มีการจัดวันเปิดฤดูกาลขึ้นรอบสอง ต้องใช้คำว่ารอบสอง รอบแรกนี่เปิดมาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วบัดทีนี้รอบสองนะคะ รอบสองนี่กะมื้อคืนเป็นจั่งใด เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มระบบไฟแสงสีเสียงฉากทุกอย่างค่ะพี่น้อง รวมถึงโชว์ มีโชว์พิเศษหลายโชว์มากๆ แอดมินแบบรู้สึกประทับใจแฮง บ่ว่าสิเป็นโชว์ของอุ๋งอิ๋ง โชว์ของพี่อ๋อมแอ๋ม แล้วก็อีกหลายๆ คนนะคะ ถือได้ว่าเป็นอิหยังที่เกินคาดมากๆ ยิ่งเฉพาะโชว์ของอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง แล้วนี่เราเรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคน พากันแห่โฟกัสชุดนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่น้องได้ใส่ชุดนี้ขึ้นทำการแสดง ซึ่งเป็นชุดที่แม่หน่อยนะคะ ได้มีการสั่งครูเอเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลายคนมองว่าชุดที่ครูเอนะคะ ได้นี่ล่ะ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นชุดของครูเอ แล้วอุ๋งอิ๋งนำมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ในมื้อคืน เป็นอิหยังที่สวยงามมากๆ ออร่าจับแฮงค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งก็คือสิคิดฮอดครูเอ แล้วครูเอเพิ่นก็คือสิยิ้ม มีความสุขอยู่เทิงสวรรค์ อยู่เทิงฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นอุ๋งอิ๋งใส่ชุดนะคะ ของตัวเองนะคะ ที่มีการสั่งให้จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ โอ้ย ถือว่าเป็นอิหยังที่น่าขนลุก แล้วครูเอเพิ่นก็คือสิแบบเบิ่งอยู่เทิงฟ้าว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่กะนี่ละ ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะคะ เอานี่แหละครับพี่น้องนะ เรียกได้ว่าหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้ใส่ชุดนี้ ทุกคนนะคะพี่น้อง เสี่ยนนท์ JB พี่หมอนอิง พี่แองจี้ รวมถึงคนอื่นๆ ที่ได้เห็นน้องใส่ชุดนี้ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า บ่รู้ว่าอิหยังจั่งใด แต่ได้เบิ่งแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง หลายคนว่าจั่งซี้ อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าออร่าจับ รู้สึกว่ามันพิเศษนะคะ มันพิเศษนะคะ ถือได้ว่าไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ใส่ชุดนี้ขึ้นทำการแสดงเทิงเวที แน่นอนค่ะว่าการเปิดฤดูกาลต้องเป็นโชว์ใหม่ๆ ต้องอะไรใหม่ๆ ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วน้องใส่ชุดนี้ขึ้นทำการแสดงเทิงเวที พร้อมกับฉาก พร้อมกับแดนซ์อะไรต่างๆ ทุกอย่างองค์ประกอบโดยรวมเพอร์เฟกต์ เต็ม 10 ให้ 100 ไปเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ครูเอเพิ่นก็คือสิเบิ่งน้องอยู่เทิงฟ้า ก็คือสิภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนค่ะว่าคันครูเอเพิ่นได้อยู่ เพิ่นก็ต้องคอยเบิ่งการจัดระเบียบของน้อง คอยฝึก คอยซ้อมอุ๋งอิ๋ง ให้น้องแบบกล้า ให้น้องกล้าที่สิยืนอยู่คนเดียว ให้น้องกล้าทุกสิ่งทุกอย่างเทิงเวที แบบให้น้องยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างาม ครูเอเพิ่นก็สิสอนก็สิบอกทุกอย่างนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ในตอนนี้ครูเพิ่นบ่อยู่แล้ว ครูเพิ่นบ่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งหลายคนก็พากันมองว่านะคะ อีกบ่จักมื้อนะ อีกบ่จักมื้อก็สิแบบเปิดฤดูกาลแล้วจั่งซี้แหม เปิดฤดูกาลรอบแรกในวันที่ 20 กันยายน ซึ่งครูเอเพิ่นกลับไปก่อนบ่จักมื้อจั่งซี้แหม หลายคนก็บอกว่าใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้ว เป็นหยังครูเพิ่นคือจั่งบ่อยู่ให้ฮอดซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะ เชื่อว่าเปิดฤดูกาลรอบหนึ่งแล้วก็รอบสองในมื้อคืน ครูเพิ่นก็คอยเบิ่งนะคะ คอยเบิ่ง คอยเอาใจช่วยอยู่บนฟ้าพุ้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรียกได้ว่ามื้อคืนนี้เฮ็ดออกมาได้ดีแฮง ครูเพิ่นก็คือสิยิ้มแล้วก็มีความสุขคักเติบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือได้ว่าบ่ธรรมดานะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ถือได้ว่าเป็น สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เป็นโชว์ที่ขนลุกนะคะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคน หลังจากที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งออกมาทำการแสดงค่ะพี่น้อง ทุกคนต่างแบบนี้ล่ะ ออกมายืนติดขอบเวทีค่ะพี่น้อง ล้วนไม่ได้นัดหมายนะคะ คันประกาศ พิธีกรประกาศค่ะพี่น้องว่า เจอกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ทุกคนสิลุกขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วก็ไปยืนติดเกาะขอบเวทีเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอิหยังที่ขนลุกมากๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ หลังจากที่เปิดฤดูกาลในมื้อวานนี้ มื้อนี้ก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงก็คืออยู่ทางขอนแก่น เอิ้นว่าบ่หยุดพักผ่อนเลยค่ะพี่น้อง สู้งานอีหลีสำหรับคณะนี้นะคะ สู้งานเทิงหัวหน้า สู้งานเทิงลูกน้องนะคะ เรียกได้ว่าในฝั่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายคนมองว่าส่ำเป็น DNA บอสโจนะคะ DNA บอสโจ หลายคนว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อก็สู้ ถามว่าบอสโจตอนนี้ลาวได้นอนไปนะคะ ก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าน้องก็ต้องตื่นเต้นจนแทบสินอนบ่หลับพุ้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แต่โชว์ของอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าออกมาทำการแสดงออกมาได้อลังการนะคะ เพอร์เฟกต์มากๆ คันเต็ม 10 ก็คือให้ 100 อย่างที่ได้ว่าไป แล้วก็สิมีอยู่โชว์โชว์หนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นโชว์เพลงดอกหญ้าในป่าปูน น้องได้มีการนำเพลงนี้มาร้อง พร้อมกับใส่เสื้อ ใส่เสื้อตัวละ 35 บาท ย้ำค่ะพี่น้องว่าเสื้อตัวละ 35 บาท แต่ทำให้สิว่าจั่งใด ถึงแม้ว่าสิเป็นเสื้อตัวละ 35 บาท แต่แอดมินมองว่ามันมีคุณค่า เสื้อตัวนี้มันมีค่ามากๆ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้ใส่ แล้วก็บวกกับแดนเซอร์ บวกกับพร็อพอิหยังต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันทำให้โชว์ของอุ๋งอิ๋ง เสื้อตัวนี้จากที่ว่า 35 บาท กลายเป็นเสื้อราคาแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ย กะนะคะ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันคิดฮอดครูเอเนาะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นได้อยู่นี่หลายคนก็คือสิแบบได้ยินเสียงเพิ่นปล่อย ได้ยินเสียงเพิ่นด่านะคะ แล้วก็โชว์อะไรต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็คือครูเพิ่นตั้งใจอยากให้มันออกมาดี แล้วเพิ่นก็คือแบบมีแต่ความหวังดีนะคะกับลูกๆ ทุกคน แล้วนี่ล่ะ ยิ่งเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ครูเพิ่นก็คือสิยิ้มดีใจบักคักที่น้องกล้าที่สิยืนบนเวทีด้วยตัวคนเดียวแบบสง่างาม ครูเอเพิ่นก็คือสิมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ แล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็คือสิดีใจแฮงที่ได้ใส่ชุดที่นี่ล่ะ ครูเอได้สั่ง แม่หน่อยได้สั่งกับครูเอจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ เอา FC แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง รู้สึกว่าออร่าจับมากๆ แล้วก็คันน้องได้ใส่ชุดสีแบบลักษณะแบบนี้ แอดมินมองว่าน้องใส่ขึ้นมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ น้องใส่ขึ้น น้องใส่แบบ แล้วก็ดูดีนะคะ แบบสง่างามสมกับที่เป็นเพชรนะคะ เป็นเพชรประดับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่กะลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะนะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ